สวัสดีค่ะ พบกับช่องหนุงหนิง เค เจ Channel นะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆนะคะ มาคาเฟ่นะคะ ชื่อว่าหน้าบ้านนะคะ ซึ่งคาดว่าเขาน่าจะเป็นบ้านพื้นที่ของบ้าน แล้วด้านหน้าของบ้าน เขาก็ทำเป็นคาเฟ่บรรยากาศ feel สวนในบ้านแบบนี้กันเลยนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในนะคะ ว่าทางร้านของเขาเนี่ยมีอะไรน่าทานและน่าสนใจบ้างนะคะ ไปดูกันด้านในได้เลยนะคะ นี่ข้างในก็จะมีร้านเครื่องดื่มเป็นคาเฟ่นะคะ น่านั่งมากๆเลย แล้วก็มีเครื่องดื่มหลากหลายกาแฟชาต่างๆ เบเกอรี่ ขนม สามารถมาทานกันได้นะคะ แล้วก็มีพื้นที่สำหรับคนมานั่งสังสรรค์พูดคุยกันหรือมาคุยงานกันก็ได้นะคะ เพราะว่าเห็นคนเขามากันจำนวนหนึ่งนะคะ ก็มีทั้งในห้องแอร์และด้านนอก ซึ่งด้านนอกไม่ร้อนเลยนะคะเพื่อนๆ ก็สามารถมานั่งชิลนั่งเล่นกันได้ อยู่ในชลบุรีนี้นะคะ ซึ่งพิกัดก็จะอยู่เส้นด้านหลังของสวนทัศนาอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวจะปักพิกัดไว้ให้ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวบอกรายละเอียดอีกทีว่าอยู่ส่วนไหนของชลบุรีนี่ และขอปิดท้ายด้วยชาเขียวนะคะ ถ้าหากว่าไม่ได้มากินชาเขียว แปลว่าเป็นหนิงตัวปลอมแน่ๆเลยนะคะ เราเล่นนะคะ และนี่ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้า มาไวไปไวนะคะ คลิปนี้ไปเจอกัน บ๊ายบาย